สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน และวันนี้คุณอยู่กับผมช่อง Super Jack ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม TomandJerryChase ครับ เป็นเกมเพิ่งเปิดสดๆใหม่ๆร้อนๆจาก NetEase ครับ ก็เป็นเกมจาก การ์ตูนภาพยนตร์ ที่เพื่อนๆเคยดูจากหน้าจอทีวีนั่นแหละครับ ก็ตอนนี้เขาเอามาทำเป็นเกม ในโทรศัพท์แล้วนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ภายใน Play Store กันเลยครับ แล้ววันนี้ผมก็จะหยิบเกมนี้มา เล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ก็จะเล่นเป็นโหมดคลาสสิกนะครับ เป็นแนวเกมแบบประมาณ 1 vs 4 ครับ เป็นเกม Survival เอาชีวิตรอดจาก ผู้ไล่ล่านั่นเองครับ ผู้ไล่ล่าจะมี 1 คนครับ ส่วนผู้รอดชีวิตจะมี 4 คนครับ วันนี้เราก็จะมาเลือกเป็นแมวก่อนครับ เลือกเป็นฝ่ายทอมนั่นแหละครับ เริ่มการจับคู่ไปครับ นี่ครับ ฝ่ายแมวจะมี 1 ครับ ส่วนฝ่ายหนู ของฝ่ายเจอรี่จะมีถึง 4 ตัวครับ เราต้องมาไล่จับให้ได้ครับ ก็ฝ่ายแมวจะปวดประสาทนิดนึงครับ ปวดหัวนิดนึงครับ เพราะว่าฝ่ายหนูนี่ก็ เราต้องจับหนูให้ได้ถึง 4 เลยนะครับ ซึ่งเขาก็หลบหนีเก่งกันอยู่แล้ว
Welcome to TomandJerryChase.
เอาครับ ตอนนี้เราต้องมาทำลายหุ่นยนต์หนูนะครับ เขาจะไปเก็บ EXP ครับ
Robot mouse is on site.
อันนี้ภายในกับดักของเรา ภายในมือของเราคือกับดักครับ วางไว้ตรงรูที่หนูจะเอาชีสใส่นี่นะครับ วางกับดักได้เพียงอันเดียวนะครับ แต่ก็ระวังด้วยครับ อย่าเหยียบกับดักของตัวเองแล้วครับ ไปแล้วครับ นู่นครับ เห็นไหมมินิแมปไหมครับ โอ้ย เจ้าหนูมันไปเก็บ EXP ครับ เราก็ต้องไล่ขวัญหุ่นยนต์ของมันครับ แต่มันยังไม่ใช่ตัวจริงของหนูครับ ตอนนี้ ตบขวัญเพียงทีเดียวนะครับ เจ้าหุ่นยนต์ EXP นี่ก็จะโดนทำลายไปครับ หนูก็จะไม่ได้รับ EXP ก่อนเริ่มเกมครับ ส่วน EXP ของหนูนี่จะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันภายในคลิปหน้าครับ คลิปที่เราเล่นเป็นหนูครับ มาให้ขวัญซะดีๆเจ้าหนูน้อยเจ้าหนูน้อยมาให้ขวัญมาให้ขวัญมาให้ขวัญซะดีๆโดนแล้วครับ อีกพีก็หล่นลงมาครับ ยังมีอีกตัวครับ ไปครับไม่ทันครับ ได้ทีเดียวก็พอครับ ส่วนเราก็มี EXP เหมือนกันครับ เมื่อเรากำจัดหนูหรือควันหนูได้หนึ่งตัวก็จะ ได้ EXP ขึ้นมาครับ ได้เอาไว้อัพเลเวลนะครับ อัพ skill ขึ้นมาครับ นี่อันนี้คือท่อลำเลียงนะครับ จะเข้าไปห้องใต้ดินครับ
Picked up some cheese.
ภารกิจของเราคือกำจัดหนู4ตัวครับอ้าวควันหนึ่งทีครับ ไม่โดนครับ ควันอีกหนึ่งทีครับ ต้องควันหนูถึง2ทีนะครับ หนูถึงจะล้มครับ แล้วเราก็ต้องจับหนูไปอันนี้ครับ ไปขึ้นจรวดครับ ไหนแล้วครับ ไปหาจรวดกันครับ ตอนนี้ จรวดอยู่ด้านบนเลยครับ ครับ เอา ผมว่าไปทางนู้นดีกว่าครับ หนูก็จะสามารถกดดิ้นรนได้นะครับ นี่ครับ ผมว่าแล้วครับ ถ้าดิ้นแล้วมันจะหลุดไหมครับ
The mice have pushed one wedge of cheese through.
ไปครับ ไปหาจรวดครับ อันนี้ก็มี1ครับ มัดจรวดไปครับ มัดจรวดเราจะเฝ้าก็ได้นะครับ จะเฝ้าหรือไม่เฝ้าก็ได้ครับ
Up some cheese. A mouse has been rescued.
นี่ครับ มาให้ขวัญ มาช่วยเพื่อนเหรอ
Picked up some cheese.
มาทำอะไรอีกแล้ว ขวัญ เราก็จับหนูขึ้นมาครับ โอ้ เรากดโดนกินอาหารซะงั้นครับ จับเลยครับ หนูตัวนี้ ตัวเดิมที่เราจับมาเมื่อกี้ครับ ก็ถ้าเฝ้านี่ก็จะเป็นการล่อหนูอีกตัวมานะครับ เดี๋ยวเราไปล่าหนูตัวอื่นก่อนก็ได้ครับ เจ้าตัวนี้มันจะมาช่วยเพื่อนครับ ขอควันหน่อยครับ
The mice have pushed two wedges of cheese through.
เดี๋ยวตัวนี้ ไอตัวนู้นมันจะไปแล้วครับ มันจะบินแล้วครับ ช่วยไม่ทันแล้วนาย ช่วยไม่ทันแล้วนาย อ๋อยืนงง ยืนงง จับหนูได้ครับ ไปครับ เจ้าตัวนี้ส่งมันกลับบ้านเก่าครับ ผมก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับแผนที่ภายในเกมเท่าไหร่ครับ หลุดไปแล้วครับ เจ้าหนูตัวเมื่อกี้
Up some cheese.
มันขึ้นยังไงเนี่ย ขวัญหนึ่งทีครับ ส่วนภารกิจของหนูนี่ก็จะเป็นการเก็บชีส5อันนะครับ เข้ารูให้ได้ครับ ถ้าครบ5อันเราจะมีประตูของหนูเปิดออกครับ
The mice have pushed.
แล้วหนูก็จะหนีไปได้ครับ แต่ ตัวของเรานี่ก็จะเป็นการไล่ล่าครับ การขัดขวางหนูครับ ตามบทภายในเรื่องเลยครับ นี่ครับ จะมี skill อยู่แล้วนะครับ skill ขวัญครับ มาตั้งแต่เวล1เลยครับ ส่วน skill มือนี่ก็จะเป็นการ hook ครับ hook เจ้าหนูมาใกล้ๆครับ แล้วค่อยขวัญครับ ตอนนี้หนูวิ่งรวมกลุ่มกันถึง3ตัวเลยครับ จะมี skill ติดตัว1 skill ด้วยนะครับ ยิ่ง skill ยิ่งเลเวลมาก skill ความสามารถของแมวก็จะมากขึ้นนะครับ โกรธแล้วนะ มาให้จับซะดีๆ ขวัญครับ ขวัญไม่เลือกหน้าครับ เดี๋ยวตัวนี้มันจะล้มแล้วครับ ตามไปขวัญอีกหนึ่งทีครับ ติดกับดักเสร็จเราครับ ไปฝั่งนู้นเลยครับ ขึ้นบันไดไปครับ นี่ครับอ๋อเดี๋ยวนะ อันนี้คือจรวดครับ มัดจรวดไปครับ ตัวที่2ครับ เดี๋ยวเราขอเฝ้าก่อนครับ เดี๋ยวเพื่อนมันจะมาช่วยครับ นี่ครับมาแล้วครับ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ มาช่วยเพื่อนเหรอขวัญแล้วครับ ตัวนี้จะไปไหน จะไปไหน เล็งกันครับ เล็งกันครับ เอา เหยียบกับดักมันอีก เดี๋ยวเราตามไปขวัญอีกทีเดี๋ยวหนูก็จะล้มแล้วนะครับ สามารถเก็บลูกกอล์ฟได้เลยครับ เราขว้างครับ ขว้างไปครับ มีระยะทางให้เราขว้างเลยนะครับ ขวัญครับ ขวัญอีกหนึ่งทีครับ อ๋อ ยังไม่ได้ครับ เหมือนอยู่ครับ หนูมึนนะครับ ตามไปขวัญอีกหนึ่งที ขอหนึ่งทีเท่านั้น จับมาครับ เราก็ไปห้อยจรวดครับ
The mice have pushed 4 wedges of cheese through.
อ๋อ มัดจรวดมันเลยครับ กดโกดไปหนึ่งทีครับ ตัวนี้มันจะมาช่วยแล้วครับ มาสิ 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 เลือดนายเหลือนิดเดียวนะ มาสิ เอามันเป็นตัวล่อให้ อีตัวเลือดเต็มไปช่วยครับ มาแล้ว นี่ครับ ดักทางมันไปก่อนครับ ขวัญหนึ่งทีครับ ขวัญ จะมาช่วยเพื่อนเหรอ
A mouse has been rescued from
มา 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 มาให้ขวัญ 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 ก็จะติดคูณดาวด้วยนะครับ มีติดคูณดาวด้วยครับ skill การขวัญของเราครับ มาช่วยเพื่อนอีกแล้ว
Mouse has been rescued from the rocket.
เอ้า ช่วยก็โดนอีกครับ มาจรวดอีกครับ ช่วยอีก เดี๋ยวก็ควันอีกครับ
From the rocket.
ช่วยอีก เดี๋ยวก็ควันอีก เอ้า มา skill หนึ่งนี่กดแล้วจะเป็นการเพิ่ม buff ให้เราครับ ทำให้วิ่งไวได้ขึ้นนะครับ มัดจรวดไปครับ ตัวนี้น่าจะบินแล้วครับน่าแล้วครับ
Mouse has been dispatched.
ผมว่าแล้วครับ เหลือหนู2ตัวนะครับ ตัวนี้เหลือ2ตัวนี่แล้วครับ นี่ครับ ผมเห็นแล้ว มา ไม้ควัน ไม้ควันซะดีๆ ปล่อยมันวิ่งไปก่อนครับ เดี๋ยวเราดึงมาได้ครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ควันครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งทีครับ
Mice have picked up some cheese.
ควันครับ จับหนูได้เสร็จเราไปที่ VIP เลย กระโดดขึ้นบันไดครับ ก็ต้องไปให้เร็วด้วยนะครับ เดี๋ยวหนูมันจะหลุดมือไปครับ ไปครับ เอ้า นั่นไงครับ ผมว่าแล้วครับ หลุดมือครับ ดักทางแล้วควันครับ ไหนจะไปไหน ควัน ไปที่เดิมครับ ส่วนฟีเจอร์
Disappear.
<coughs> ไอเทมภายในเกมต่างๆ นี่ก็จะมีให้ใช้มากมายนะครับ พวกปิดไฟ ใช้จานอาหารก็ได้ครับ นี่ครับ ควันไป โยนผลไม้ไปครับ อันนี้ก็กินอาหารได้ครับ เป็นการดื่มนมนะครับ ตอนนี้ประตูของหนูได้เปิดขึ้นแล้วครับ นี่ครับ เป็นประตูของกำแพงครับ เดี๋ยวหนูมันจะมาทำลาย
Dispatched.
กำแพงนี่แหละครับ เอ้า เจ้าตัวนี้ผมลืมเฝ้านะครับ แต่นี้มาช่วยเหรอ อ้าว วิ่งเร็วซะด้วย สิ อ้าว เหยียบกับดักตัวเองซะงั้น เดี๋ยวเราก็ดักอยู่ตรงกำแพงนี่แหละครับ เดี๋ยวมันก็ออกไม่ได้ครับ เราก็จะเป็นฝ่ายชนะครับ มาสิ ดักอยู่แถวนี้แล้วครับ เดี๋ยวมันไปไหนไม่ได้หรอกครับ ดักครับ ดักทางมันครับ ดูเช็คดูหน่อยสิว่ามีตัวไหนมาทำลายกำแพงยัง อ๋อ ยังไม่มีครับ เหลือเวลาเพียง2นาที45วินาทีเท่านั้นครับ เจ้าตัวหนูมันก็จะ พ่ายแพ้ต่อเราแล้ว มาฮุกมาครับ ฮุกก่อนครับเราก็ขวัญครับ มันเริ่มมาทำลายกำแพงแล้วครับ มาสิ ขวัญครับจับหนูได้ครับ ไปครับกลับบ้านเก่า มัดจรวดไปหนึ่งทีครับ เหลืออีกหนึ่งตัวครับอยู่ไหนครับ ฮุกมาครับเราขวัญครับ เดี๋ยวนะ ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ
A mouse has been rescued from the rock.
กับการเล่นเกมนี้ครับเอามันไปช่วยกันแล้วครับ หมดแต่พูดครับ เอาตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้ขวัญอีกหนึ่งทีก็ล้มแล้วครับ ขวัญ ขวัญ ไม่โดนนะครับ จุกเก่งซะเหลือเกินครับ จุกเก่งเหรอนาย ตัวนี้ก่อนนะได้ ขวัญหนึ่งที มันสามารถเพิ่มเลือดตัวเองได้ด้วยครับ skill ของหนูครับ skill ที่1นะครับ ถ้าหลอดเลือดของเรา หมด หลอดเลือดบนหัวของเราหมดนี่ก็จะเป็นการมึนงงนะครับ เหมือนโดน stun ไปสักประมาณ3วินาทีครับ เราก็ reload มาใหม่ครับ เราก็จะ วิ่งมาขวัญหนูได้เหมือนเดิมครับ เหลืออีก1นาทีก็จะหมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเจ้าหนูมันจะพ่ายแพ้ต่อเราแล้ว เอากระโดดอยู่นั่นแหละ ครูบอกให้เข้าเรียนครูบอกให้เข้าเรียน ครูบอกให้เข้าเรียนครูบอกให้เข้าเรียน ขวัญเลยจับหนูได้มาจรวดตรงนี้ก็มีจรวดเหมือนกันครับเดี๋ยวเพื่อนมันจะมาช่วยกันแล้วครับขวัญเอ้าขวัญนั้นผิดนะครับ
Mouse has been rescued from the rock.
เดี๋ยวนะ มันเป็นการ ผมว่ามันล่อให้เจ้านี้ทำลายกำแพงอะ นี่ไง ต้องเฝ้าดีๆครับเหลือ10วินาทีนะครับ หมดเวลาแล้วครับของหนูครับแมวชนะนะครับ ก็เป็นงั้นไปครับ แมวชนะครับ เรามาดูคะแนนท้ายเกมกันครับ นี่ครับ คะแนน 3,576 นะครับ ส่วนเจ้าหนูนี่ก็คะแนนดีอยู่ครับ 3,000 2,000 1,700 ครับ กดยืนยันไปครับ กลับไปที่ทีมครับ ก็ ขอขอบคุณ คุณผู้ชมที่รับชมตั้งแต่แรกจนจบนะครับ เลเวล 10 แล้วครับตอนนี้ ก็ ยังครับยังไม่ฝึก เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมตั้งแต่แรกจนจบนะครับ เดี๋ยวเราวิดีโอหน้าเราจะมาเล่นเป็นหนูกันครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจครับ กด Subscribe ด้วยครับ ไปแล้วครับทุกคน